อยากเลี้ยงให้สวยต้องไม่พลาดเรื่องของวัสดุปลูก โมจิโต้ไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะที่แนะนำเพื่อนๆที่ชอบตระกูลเงินไหลมาค่ะ ส่วนต้นนี้เรียกว่าเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีแล้วนะคะ ดีมากด้วยนะคะ ก็เพราะว่า ตัวนี้วัสดุปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือใช้เป็น ดินผสมใบก้ามปูนิดหน่อยนะคะ แค่อัตราส่วน1นะคะ 1 แล้วก็เพอร์ไลท์2ค่ะ แล้วก็เราใช้เป็น เรียกว่าขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ตัวนี้ต้นนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรียกว่า คือเขาขยายไปได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้เราตัดได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะขยายเนี่ยก็สามารถตัดได้แล้วนะคะ นี่ก็ Syngonium Mojito นะคะ นี่ก็ค่อนข้างสวยเนาะ รดน้ำทุกวันค่ะ รดน้ำทุกวัน เวลาที่ รดน้ำเนี่ย จริงๆเรารดโดนทั้งใบด้วยนะ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆค่ะ จะรดโดนใบหรือไม่โดนใบก็ได้นะ แล้วก็เราขึ้นเสาไว้ แต่ว่ายัง จริงๆเขาก็สูงแล้วแหละ แต่ว่าเขายังไม่ได้ขึ้นเสา เขายังไม่สูง ไม่ขึ้นเสาตรงนี้นะคะ นะ เสาก็ซื้อมาประมาณอันละ 50 บาทนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ หามาใส่ได้เนาะ พอเราใส่ตัวนี้ที่เป็นขึ้นเสาเนาะ เขาก็จะโตมากขึ้น อันนี้คือลายใบเก่านะคะ ต้นใบแรกๆอะค่ะ ค่อนข้างเล็กเนาะ พอโตขึ้นมาก็ใบต่อมาก็จะใหญ่แบบนี้นะคะ ลายก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เรารดน้ำทุกวันนะ ปุ๋ยก็ ให้ประมาณเดือนละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเนาะ นี่ก็เป็นลายนะคะของ Syngonium Mojito ใช้เวลาในการ ปลูกอันเนี้ย อย่างต้นนี้นะคะ เราเลี้ยงมาประมาณ 3 เดือนนะ ก็จะโตไซส์ประมาณนี้นะคะ ลองหามาปลูกกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเจ้า Syngonium Mojito นะคะ ซึ่งเป็น Syngonium Mojito ที่เรานำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ตอนแรกเนี่ย เราว่า เหมือนจะไม่ได้สวยเท่าออเรีย แต่ปรากฏว่าพอเลี้ยงไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาสวย แล้วก็มีลายที่ค่อนข้าง แปลกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Syngonium Mojito นะคะ จะให้เพื่อนๆดูค่ะ สำหรับต้นนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ เนี่ยก็คือลายนะ ลายจะแตกต่างกันในแต่ละใบค่ะ ก็จะเป็นด่างแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราจับใบนะคะเพื่อนก็จะมีความแบบสัมผัสเนื้อใบใบเขาก็จะหยักๆนะคะ แล้วก็รากแบบนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยก็คือรากเขามีรากแล้ว จริงๆถามว่า ถ้าเราแบบตัดไป พอเขาสูงขึ้นแล้วก็อย่างใบก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถตัดแบ่งเป็นย่อยๆได้นะคะ ก็โดยปกติเนี่ยก็เลี้ยงประมาณสัก 1-3 เดือนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปขยายได้นะคะ ก็เป็นตระกูล Syngonium นะคะ ซึ่งเป็น ไม้มงคลเนาะ ถ้าคนไทยก็จะเรียกว่าเป็นไม้มงคลที่ทำให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ เรียกทรัพย์ แล้วก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าเกิด เพื่อนๆได้มาเลี้ยงเนาะ เพื่อนๆต้องดูเรื่องของวัสดุปลูกนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คล้ายๆกับตระกูลออมค่ะ ซึ่ง ใช้วัสดุปลูกแค่อย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าแล้วแต่สูตรใครก็สูตรใครนะ ประมาณนี้ บางท่านก็คือใช้อย่างของเราเองอ่ะ เราก็ใช้วัสดุปลูกอย่างต้นนี้นะคะ เราใช้เป็นวัสดุปลูกเป็น นี่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ก็คือ กากมะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ กากมะพร้าวสับอย่างเดียว ซึ่งถามว่า เขาอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะคะ แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเลี้ยงให้สวยเนาะ ก็ต้อง ให้อาหาร ปุ๋ยนะคะ ทางใบด้วยนะคะ นี่ก็เป็น เนี่ยอย่างใบเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาค่ะ ก็เรียกว่าค่อนข้างสวยค่ะ Syngonium Mojito นะคะ